ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมอ่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน เอ เอส เอ็ม สิบ นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่ถูก buff มานะครับใน patch นี้นะทุกคนก็ถูก buff มาเล็กน้อยนะครับผมเออแต่ว่าก็ถือว่าส่งผลต่อตัวปืนอยู่นะก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมยิ่งใช้ ซี พี ยิ่งได้นั่นเองนะครับผมก็คือกิจกรรมตัวนี้เนี่ยทุกคนถ้าเราใช้ ซี พี ครบอ่าสี่ร้อย ซี พี เราจะได้เป็นบัตรตัวนี้มานะครับผมเป็นบัตรคูปองแลกรับเคสนั่นเองนะครับจะได้มาสามใบถ้าเราใช้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ซี พี จะได้มาทั้งหมดอ่าห้าใบนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ซี พี เนี่ยจะได้เป็นตัวบัตร mythic นะครับผมบัตรอัพปืน mythic นะยี่สิบใบนะครับผมถ้าใช้ครบ สี่พันเจ็ดร้อย ซี พี เนี่ยก็จะได้หนึ่งร้อยใบนะครับผมใช้ครบ เจ็ดพันห้าร้อย ซี พี เนี่ยเราก็จะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับผมรวมทั้งหมดบัตรเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบใบนั่นเองนะครับผมเออก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็จะได้บัตรนี้ไปด้วยนะผมบอกเลยเอาไปแลกเคสได้ด้วยนะครับก็ใครที่อ่าใช้ ซี พี ไปนะผมก็อย่าลืมมารับด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบสองนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับใครที่ใช้ ซี พี ในวันนี้ถึงวันที่สิบสองนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับใครที่อยากเติมเกมคุ้มๆโบนัสเยอะๆนะครับผมก็ไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม ดอท คอม ของ Garena เองครับบอกเลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โบนัสเยอะมากๆเลยนะครับใครอยากเติมไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกมของ Garena เองนะครับ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin ตัวนี้เลยนะครับผมก็ปืนของตัว เอ เอ็ม สิบ เนี่ยทุกคนก็ถูกปรับมาในเรื่องของอ่ารูปแบบการ reload นะครับผมก็จะทำให้รูปแบบการ reload เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็จะทำให้อ่าเวลาเรา reload แบบ tactic เนี่ยไวขึ้นนะครับผมแล้วก็เล็กไวขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เวลาเรา reload แบบกระสุนหมดเนี่ยทุกคนก็จะไวขึ้นเล็กน้อยเหมือนกันนะครับผมอ่า ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมเพราะปืนเป็นปืนที่ reload ช้าอยู่แล้วนะ แล้วก็อ่าถ้าได้ reload ไวมานิดนึงก็ยังดีนะครับผมอ่ามาดูของแต่งปืนเลยนะครับผมอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับชิ้นต่อไปคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Ranger นั่นเองนะครับเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็จะเพิ่มระยะ damage นะครับผมลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งครับชิ้นต่อไปคือตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยก็ถ้าใครอยากได้ให้นิ่งๆก็ใช้เป็นตัว เอ็ม ไอ พี Strike Strong ตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้เราลดอาการตัวกระตุกแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับชิ้นต่อไปคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงครับและอย่างสุดท้ายนะผมผมแนะนำเป็นตัวอ่า สี่สิบ round Extended Mag นะครับผมจะเพิ่มกระสุนมาให้เรา สิบห้า นัดนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะผมใช้เป็นตัว สี่สิบ แทน สามสิบสาม น่าจะดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันดีกว่านะว่าปืนจะโหดขนาดไหนนะทุกคนอ้าวก็ไปกัน
มาทุกคนเราเข้ามาในเกมมันแล้วนะผมผมได้เป็นดาวตัว Nuketown นั่นเองนะครับผมอ่า มาจังหวะนี้โดนมาปุ๊บตัวนึงยังไงไปไหนโอ้โห มาดินี่ไงตัวนึงเอาดิไปไหนวัยรุ่นเจ็บจัดหูบอกเลยว่าโคตรเจ็บนะครับผมเออมาดิโดนเพื่อน assist ไปก่อนทางนี้มาไหมไม่มาทางนี้ละเอ้ยตัวนึงทุกคนไปไหนวัยรุ่นเอ้ยนี่ไงเอาดิเอาดิเอาจนตายอ่ะบอกเลยนี่ไงโอ้โหเอาซี่บอกเลยว่า เอ สิบ เนี่ยเป็นปืนที่แรงอยู่แล้วนะผมเออเป็นปืนที่แรงมากๆด้วยนะครับแต่ว่าเป็นปืนที่ลั่นค่อนข้างช้านะผมก็แลกกันนะผมก็คือปืนแรงแต่ลั่นช้านะครับผม <laughs> ผมตายเลยว่าแต่ถ้าเราแบบยิงจนกระสุนหมดนะผมแล้วเรา reload เนี่ยคือมันจะ reload ไวขึ้นเล็กน้อยด้วยนะผมเออบอกเลยว่า อ่าตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับผมก็มันจะทำให้เรา reload ไวขึ้นนิดนึงนะครับผมไปไหนวัยรุ่นตายไปเด้บอกเลยว่าในระยะกลางในในระยะไกลเลยทุกคน เอ เอ็ม สิบ เนี่ยค่อนข้างจะกินขาดเลยนะผมเพราะปืนค่อนข้างแรงเลยนะครับคือระยะคงที่นะผม บางครั้งระยะใกล้ก็เอาได้ทุกคนเออบอกเลยว่าโคตรจะสุดนะครับผมเอ้ยแวบๆคือปืนนี้มันเหมาะสำหรับการแคมป์มากกว่าผมไม่เหมาะสำหรับการวิ่งบุกนะเพราะปืนมันลั่นช้านะผมแต่เห็นไหมทุกคนคือถ้าเราได้ดักเนี่ยคือกินขาดอะทุกคนเออโคตรสุดบอกเลยอยู่ไหนกันเองในจุดเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่ลงไปวะโอ้โหเพื่อนอ่านอนอยู่ตรงบันไดโอ้โหตกใจวันเลยเมื่อกี้มาต้นซ่าลงมาเองละเอ้ยเดี๋ยวหลังก็มาใจเย็นเดี๋ยวนะใจเย็นไม่ทันว่ะทุกคนเขามาหลายทางเกินว่ะโอ้โหเกตปุยมุยมาวิ่งตรงเลยจังหวะนี้ปึ๊บไปเอาแฟดเปล่าไปก่อนเอ้ยชั้นสองมีเอาดิตายหนึ่งตายสองแปะ
โคตรจะเวอร์ตายสามไปดิโอ้โห เกินปุยมุ้ยคือเมื่อกี้แบบถ้าเขามาเช้านี้นะผมเก็บได้ทุกคนเออไปวิ่งยาวเลยวิ่งตรงวิ่งตรงเอา
ปึ๊บมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นข้างบนก็มี ไม่ทันว่ะทุกคนวิ่งมาจากไหนครับนั่นลูกซองเฮ้ยไปไหนตัวเมื่อกี้ปะวะเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยเขามาเกิดหลังอะทุกคนเดี๋ยวใจเย็นนี่ไงตายไปดีเมื่อกี้ยิงใครไว้โอ้โหเฮ้ยคนละตัวนี่ว่ะลูกซองเขามีสองตัวโอ้โหเกินปุยมุ้ยมาดินี่ไงอีกตัวโอ้โหเก็บไปกี่ตัวครับนั่นบอกเลยว่าโคตรสุดมาผมนอนเนียนนอนหนักทุกคนนอนดักเอ้าผิดแผนเขายิงหลังโอ้โหอะไรครับเนี่ยไปไหนตัวเมื่อกี้เลยเฮ้ยเหมือนจะมีอีกสองตัวโอ้โหใจเย็นตายหนึ่งตายสองดูทุกคนคือมันเวอร์มากๆเลยนะผมปืนมันโคตรจะแรงเลยนะครับเออแล้วก็เวลาเรายิงจนกระสุนหมดเนี่ยก็ reload ไวขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับผมเออเรียบร้อยผมโดนรถระเบิดตายทุกคนโอ้เหลือจะเชื่อไป Predator ลงไปเลยโบะเน้นๆโดนเอ้าผมก็โดนโดนยิงครับผมเออเลยจะเชื่อไปวิ่งไปเลยเพื่อนไปเราวิ่งไปในจุดกันเถอะเพื่อนเดี๋ยวจะใจนะ smoke มี smoke อย่างนี้ผมไม่ชอบเลยตายหนึ่งไปโอ้โหไม่เปล่าอีกตัวก็ตายไปดิเอ้ยเหมือนจะมีอีกนี่ไงเก็บสามไปแม็กเดียวพอทุกคนเออบอกเลยว่าโคตรจะสุดดูเกินปุยมุ้ยมาอีกหรือเปล่าคือปืนเนี่ยมันใช้ประมาณ สามถึงสี่ นัดในการสังหารศัตรูนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับเอออยู่บนบ้านเหรออยู่บนบ้านรอดก็ได้ขอโทษ <laughs> โอ้ เขาอยู่สองตัวเมื่อกี้ไปไปไอ้เทอร์ไมไปแล้วปุ๊บตามด้วยช็อกอาซีเป็นเลวิ่งตรงไปแล้วตรงดิ่งเลยจังหวะนี้ช็อกอาซีไปช็อตเลยตรงนี้มีตัว
โผล่มาก็ตายไปดิเอาดิบอกเลยว่าโคตรจะเวอร์นะผมเป็นปืนที่ตั้งรับโคตรดีนี่ไงคือระยะกลางกับระยะไกลเนี่ยคือกินขาดแน่นอนนะผมกลางกับไกลเนี่ยแต่ว่าระยะไกลถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะผมนี่ไงนั่นไงผมโดนลูกซองเลยนะผมระยะใกล้เลี่ยงได้เลี่ยงนะผมแต่ถ้ากลางกับไกลเนี่ยวัดได้แน่นอนนะครับผมถ้าเรายิงคุมปืนได้นะครับผมอ่ะ มาดิครับวัยรุ่นโดดมาก็แตกไปดิโดนยิงหลังไปดิเอออีกตัวหนึ่งเหมือนหลังจะมาอีกมาดิเอาอยู่ไหนวะโอ้โหไม่มีแป๊บนึง reload ก่อน ใจเย็นนะวัยรุ่นปึ๊บ เอ้ยเมื่อกี้แวบแวบแวบๆนี่ไงแขนโผล่ไปไหนแล้วโอ้โหไม่วิ่งกลับมาด้วยปึ๊บเอ้าไม่มีเอ้าหายตัวหายตัวเฉยเลยทุกคนโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเอ้า ผมโดนปืนฉีดน้ำจากไหนวะน่ะโอ้โหอยู่ข้างบนแล้วรู้ได้ไงว่าผมอยู่แอบอยู่ตรงนั้นนะทุกคนโอ้โหเกินไปหรือเปล่านั่นแหละมาดิ นี่ไงโหนี่โหอีกนิดนึงนะผมผมยิงอีกโดนสักเม็ดนึงนะทุกคนรับประกันเขาตายแน่นอนนะผมไปไหนโอ้โหเกาะเพชรทั้งเกาะเพชรทั้งปืนฉีดน้ำเลยทุกคนโอ้โหเกินไปวันนี้เกินไป ไปวิ่งตรงวิ่งยาวเลยจังหวะนี้วิ่งเข้าไปจะโดนยำไหมเนี่ยเพื่อนน่าจะเก็บมันหมดแล้วเหมือนข้างหลังจะมีนี่ไงตายไปดิโอ้โหเอาไฟ บอกเลยว่าโคตรจะสุดเอ้าปืนไฟมาจากไหนครับนั่นโอ้โห เกินปุยมุยมันจากไหนวะอืตัวเดิมปะเนี่ยโอ้โหผมว่าใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหนี่ไงผมมาเกิดหลังแล้วด้วยบอกเลยเมื่อกี้ทำไมเห็นปืนไฟแวบๆเห็นปืนไฟแวบๆไปไหนแล้วเอ้านี่ไงโอ้โหยิงทะลุสโมกด้วยบอกเลยว่าโคตรจะเวอร์ทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดมาวิ่งตรงเลยจังหวะนี้ปุ๊บมาไงเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวรอดได้ไงครับนั่นโอ้โห คือถ้าเรายิงโดนอ่าเยอะกว่าหรือเรายิงก่อนนะทุกคนในระยะใกล้นะคือมันค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะสำหรับปืนตัวของ เอ เอ็ม สิบ บอกเลยว่ายิงก่อนได้เปิดก่อนนะทุกคนกับยิงโดนเนี่ยยิงโดนก่อนก็อ่าแล้วก็ยิงโดนทุกเม็ดเนี่ยคือยังไงก็มีโอกาสอ่าฆ่าเขาตายในระยะใกล้ได้นะครับผมเพราะปืนเรามันโคตรจะแรงนะทุกคนเออเดี๋ยวเพื่อนนายจะมาวิ่งชนกับเราอย่างนี้ไม่ได้นะมาดิตายหนึ่งปุ๊บมาอีกเปล่าโอ้ยแฟดนี่ก็เยอะจริงๆเลย <laughs> เหลือจะเชื่อนี่ไงนี่ไงเอาสิโดนแฟดเหรอ <laughs> โอ้โหตายเลยโอ้เกินไปวิ่งมาจากไหนครับมามาแล้วต้นซ่ามาแล้ววิ่งมาแล้วปุ๊บยังไงเอ่ยไม่มีว่ะทุกคนเอ้ยนี่ไงเน้นๆไปเต็มหัวเอ้ยมาไงมาก็ตายดีเกาะเพชรหรอเกาะเพชรยังเอาไม่อยู่แค่นั้นแหละโอ้โห บอกเลยว่าเกาะเพชรแบบไม่สะทกสะท้านหรอกถ้าเจอ เอ เอ็ม สิบ อ่ะทุกคนเออไปจังหวะนี้ reload โชว์ไปหนึ่งทีคือถ้า reload เอ เอ็ม สิบ โคตรเท่นี่ไงตายไปดิโอ้โหเอ้ยมาอีกตายไปดิ ถ้าไม่ใช่ปืนไฟนะผมสไลด์กลับมายิงอ่ะเฮ้ยเป็นเป็นปืนไฟไงทุกคนประเด็นอ่ะโอ้โหเหลือจะเชื่อนี่ไงเน้นๆไปอีกสองตัวไม่หรือเปล่าแค่นั้นแหละมาตอซ่าเปิดปืนพกมาแล้วเน้นๆเอ้ยไปโดนเอาดิเน้นๆมาอีกเปล่าเอ้ยนอนทำไมเฮ้ยหลังมาเดี๋ยวเจนรอดรอดยังรอดทุกคนยังรอดผมยังไม่ตายนี่ไงผมให้อีกเม็ดหนึ่งผมให้อีกเม็ดหนึ่งไม่ได้ <laughs> โอ้โห สไลด์ปาดมาเฉยเลยไปยูวีไปแล้วก็ซัดตรงเลย ปาปึ๊บมาหรือเปล่าโอ้โหก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมบอกเลยว่านี่โอ้โหมันโหดเกินไปหรือเปล่านี่ช็อตนี้เก็บไปสองตัวถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ปืนนี่เห็นไหมปืนฉีดน้ำมาโอ้โหช็อตนี้เก็บไปยิงใช้ได้อยู่นะบอกเลยโอ้โหดูสไลด์แบบยิงไม่สนปืนลูกซองข้างหน้าเราเรียนคนเออไปทุกคนเดี๋ยวดูสกอร์แล้วก็ kill ของผมกันดีกว่านะครับผมว่าผมจะได้แต้มและ kill เท่าไหร่นะครับผมผมได้แต้มไปทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เองนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าโคตรจะเวอร์นะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย เลยนะทุกคนนี่ นี่โดนลงบอร์ดโชว์หนึ่งทีเอ้ยโดนนี่หว่าไม่ใช่บอร์ดโอ้บอกเลยว่าเทพจัดแล้วผมก็บวกไปทั้งหมดเท่าไหร่บวกทั้งหมดแปดสิบแปดนะครับผมไปดู kill กันผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดห้าสิบเจ็ด kill นะครับผมโอ้โหโคตรจะสุดอ่ะทุกคน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่าปืน เอ เอส เอ็ม สิบ เนี่ยเล่นดีไหมก็อยู่ในอ่าประมาณปานกลางนะผมปืนมันดีในระยะกลางกับไกลนะผมแต่ระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากเพราะปืนอัตราลั่นค่อนข้างจะช้านะครับผมแต่ว่าถ้าระยะกลางเนี่ยเราเน้นแบบตั้งรับอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล